ค่ะ เพราะว่าเรามีพริกค่ะ ตามด้วยพริกนะคะ ใส่ผงชูรสนะคะของเรานะคะ ตีนไก่จะตีนไก่ คุณกันก็ทำเรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ คนไก่กันนะคะ แข็งนะคะ ให้ตีนไก่มีความกรอบนุ่ม หมูสับก็พร้อมรวนเรียบร้อยจ้า ยำตีนไก่ทำง่ายๆนะคะรสเด็ดๆค่ะทำเองกินเองอยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะ มากินยำด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคุณที่รวนไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า อยากใส่อะไรก็ใส่เลยนะคะ เห็ดหูหนูตามมาเลยจ้า นางเอกเลยนะคะ เพื่อนๆไปดูคลิปได้ย้อนหลังได้ค่ะ แล้วทีนี้ตามด้วยพริกค่ะ เพราะว่าเรามีพริกค่ะ ตามด้วยพริกนะคะ ใส่ผงชูรสนะคะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ ที่รวนไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า อยากใส่อะไรก็ใส่เลยนะคะ เห็ดหูหนูตามมาเลยจ้า นางเอกของเรานะคะ ตีนไก่จะตีนไก่ คุณกันก็ทำเรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ คนไก่กันนะคะของเรานะคะ ตีนไก่จะตีนไก่ คุณกันก็ทำเรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ คนไก่กันนะคะ การพาไปทำดูวิธีการทำง่ายๆเองจ้า แซ่บๆจ้า ลวกตีนไก่เสร็จแล้วมาแช่กับน้ำเครื่องปรุงผักก็พร้อมจ้า พริกกระเทียม เครื่องปรุงผักก็พร้อมจ้า พริกกระเทียม ใส่ผักค่ะอุ้ยสีสันน่ากินเลยใช่ไหมจ๊ะ สุดเด็ดจ้าสุดเด็ด ตามด้วยวุ้นเส้นนะจ๊ะ แข็งนะคะ ให้ตีนไก่มีความกรอบนุ่ม หมูสับก็พร้อมรวนเรียบร้อยจ้า การพาไปทำดูวิธีการทำง่ายๆเองจ้า แซ่บๆจ้า ลวกตีนไก่เสร็จแล้วมาแช่กับน้ำยำตีนไก่ทำง่ายๆนะคะรสเด็ดๆค่ะทำเองกินเองอยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะ มากินยำด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคุณกันพาไปทำดูวิธีการทำง่ายๆเองจ้า แซ่บๆจ้า ลวกตีนไก่เสร็จแล้วมาแช่กับน้ำใส่ผักค่ะอุ้ยสีสันน่ากินเลยใช่ไหมจ๊ะ สุดเด็ดจ้าสุดเด็ด ตามด้วยวุ้นเส้นนะจ๊ะไหน บ้านคุณกันชอบเปรี้ยวหวานนะคะ สูตรใครสูตรมันชอบใครชอบมันนะคะ เรามาคนเลยค่ะ คนๆว้าวว้าวน่ากินไหมจ๊ะทำเองกินเองนะคะ สูตรใครสูตรมันนะคะ มะเขือเทศจ้าของเรานะคะ ตรีนไก่จะตรีนไก่ คุณกันก็ทำเรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ คนไก่กันนะคะ ยำตีนไก่ทำง่าย ๆนะคะรสเด็ดๆค่ะทำเองกินเองอยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะ มากินยำด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคุณใส่ผักค่ะอุ้ยสีสันน่ากินเลยใช่ไหมจ๊ะ สุดเด็ดจ้าสุดเด็ด ตามด้วยวุ้นเส้นนะจ๊ะไปนะคะ เพื่อนๆไปดูคลิปได้ย้อนหลังได้ค่ะ แล้วทีนี้ตามด้วยพริกค่ะ เพราะว่าเรามีพริกด้วยค่ะ ตามด้วยพริกนะคะ ใส่ผงชูรสนะคะ น้ำตาลเคี่ยวนะคะ น้ำตาลเคี่ยว3ช้อนนะคะ เราจะมาปรุงเครื่องข้างนอก น้ำตาลเคี่ยวคุณกันลงคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะปรุงเครื่องน้ำตาลเคี่ยวนะคะ น้ำตาลเคี่ยว3ช้อนนะคะ เราจะมาปรุงเครื่องข้างนอก น้ำตาลเคี่ยวคุณกันลงคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะปรุงเครื่องของเรานะคะ ตรีนไก่จะตรีนไก่ คุณกันก็ทำเรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ คนไก่กันนะคะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ ที่รวนไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า อยากใส่อะไรก็ใส่เลยนะคะ เห็ดหูหนูตามมาเลยจ้า นางเอกเห็ดหูหนูวุ้นเส้นก็พร้อมปรุงแล้วจ้า เครื่องปรุงผักก็พร้อมจ้า พริกกระเทียม เห็ดหูหนูวุ้นเส้นก็พร้อมปรุงแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ น้ำปลาค่ะ ขาดไม่ได้คือมะนาวนะจ๊ะ ปรุงก่อนนะคะ แล้วค่อยมาชิมก่อนว่าเราชอบรสไหนการพาไปทำดูวิธีการทำง่ายๆเองจ้า แซ่บๆจ้า ลวกตีนไก่เสร็จแล้วมาแช่กับน้ำเห็ดหูหนูวุ้นเส้นก็พร้อมปรุงแล้วจ้า น้ำปลาค่ะ ขาดไม่ได้คือมะนาวนะจ๊ะ ปรุงก่อนนะคะ แล้วค่อยมาชิมก่อนว่าเราชอบรสไหนการพาไปทำดูวิธีการทำง่ายๆเองจ้า แซ่บๆจ้า ลวกตีนไก่เสร็จแล้วมาแช่กับน้ำการพาไปทำดูวิธีการทำง่ายๆเองจ้า แซ่บๆจ้า ลวกตีนไก่เสร็จแล้วมาแช่กับน้ำข้นๆว้าวว้าวน่ากินไหมจ๊ะทำเองกินเองนะคะ สูตรใครสูตรมันนะคะ มะเขือเทศจ้า คนเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้าพร้อมเสิร์ฟ พร้อมเครื่องปรุงผักก็พร้อมจ้า พริกกระเทียม ที่รวนไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า อยากใส่อะไรก็ใส่เลยนะคะ เห็ดหูหนูตามมาเลยจ้า นางเอกใส่ผักค่ะอุ้ยสีสันน่ากินเลยใช่ไหมจ๊ะ สุดเด็ดจ้าสุดเด็ด ตามด้วยวุ้นเส้นนะจ๊ะ แข็งนะคะ ให้ตีนไก่มีความกรอบมาก หมูสับก็พร้อมรวนเรียบร้อยจ้า คนเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้าพร้อมเสิร์ฟ พร้อม ยำตีนไก่ทำง่ายๆนะคะรสเด็ดๆค่ะทำเองกินเองอยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะ มากินยำด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคุณใส่ผักค่ะอุ้ยสีสันน่ากินเลยใช่ไหมจ๊ะ สุดเด็ดจ้าสุดเด็ด ตามด้วยวุ้นเส้นนะจ๊ะ การพาไปทำดูวิธีการทำง่ายๆเองจ้า แซ่บๆจ้า ลวกตีนไก่เสร็จแล้วมาแช่กับ น้ำปลาค่ะ ขาดไม่ได้คือมะนาวนะจ๊ะ ปรุงก่อนนะคะ แล้วค่อยมาชิมก่อนว่าเราชอบรสน้ำตาลเคี่ยวนะคะ น้ำตาลเคี่ยว3ช้อนนะคะ เราจะมาปรุงเครื่องข้างนอก น้ำตาลเคี่ยวคุณกันลงคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะปรุงเครื่องไหน บ้านคุณกันชอบเปรี้ยวหวานนะคะ สูตรใครสูตรมันชอบใครชอบมันนะคะ เรามาคนเลยค่ะ ไปนะคะ เพื่อนๆไปดูคลิปได้ย้อนหลังได้ค่ะ แล้วทีนี้ตามด้วยพริกค่ะ เพราะว่าเรามีพริกเลยค่ะ ตามด้วยพริกนะคะ ใส่ผงชูรสนะคะ เห็ดหูหนูวุ้นเส้นก็พร้อมปรุงแล้วจ้า ใส่ผักค่ะอุ้ยสีสันน่ากินเลยใช่ไหมจ๊ะ สุดเด็ดจ้าสุดเด็ด ตามด้วยวุ้นเส้นนะจ๊ะ เห็ดหูหนูวุ้นเส้นก็พร้อมปรุงแล้วจ้า เลยนะคะ เพื่อนๆไปดูคลิปได้ย้อนหลังได้ค่ะ แล้วทีนี้ตามด้วยพริกค่ะ เพราะว่าเรามีพริกเลยค่ะ ตามด้วยพริกนะคะ ใส่ผงชูรสนะคะ ใส่ผักค่ะอุ้ยสีสันน่ากินเลยใช่ไหมจ๊ะ สุดเด็ดจ้าสุดเด็ด ตามด้วยวุ้นเส้นนะจ๊ะ คนเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้าพร้อมเสิร์ฟ พร้อมเห็ดหูหนูวุ้นเส้นก็พร้อมปรุงแล้วจ้า เห็ดของเรานะคะ ตีนไก่จะตีนไก่ คุณกันก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ คนไก่กันนะคะ เครื่องปรุงผักก็พร้อมจ้า พริกกระเทียม ยำตีนไก่ทำง่ายๆนะคะ รสเด็ดๆค่ะ ทำเองกินเองอยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะ มากินยำด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคุณ เครื่องปรุงผักก็พร้อมจ้า พริกกระเทียม ใส่ผักค่ะ อุ้ยสีสันน่ากินเลยใช่ไหมจ๊ะ สุดเด็ดจ้า สุดเด็ด ตามด้วยวุ้นเส้นนะจ๊ะ ที่รวนไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า อยากใส่อะไรก็ใส่เลยนะคะ เห็ดหูหนูตามมาเลยจ้า นางเอกพร้อมเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ ที่รวนไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า อยากใส่อะไรก็ใส่เลยนะคะ เห็ดหูหนูตามมาเลยจ้า นางเอกคนเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมเสิร์ฟ พอเลยนะคะ เพื่อนๆไปดูคลิปได้ย้อนหลังได้ค่ะ แล้วทีนี้ตามด้วยพริกค่ะ เพราะว่าเรามีพริกแล้วค่ะ ตามด้วยพริกนะคะ ใส่ผงชูรสนะคะของเรานะคะ ตีนไก่จ้ะ ตีนไก่